อันนี้มันเบี้ยวหน่อย ตั้งตัวสอง เออ อันนี้แหละ
นี่ เรียบร้อย อันนี้ นี่ใช่ อันนี้ใช่ อันนี้ใช่ นี่ใช่
กิน
ข้างใน อายุเขาจะมาดู อี ไป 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 รถชน อันนี้ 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 เออ อี เออ นี่ อี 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 รถไฟ รถไฟ ไฟ
เพราะมันต้องปูโต๊ะ
เดี๋ยวยังงามนี่
ต้องปูโต๊ะ เธอเอาสกอตเทปมาติด ตี้มันกั๋นน้ำเปียะ ตี้ปิดพัสดุเอามาปิดแหมกำ เพราะว่าเผื่อมันเปียะน้ำเปียะหยัง จะได้บ่หลุดตั๋วนี้ เอาตี้ปิดพัสดุ
ปี๊บ ปี๊บ ไปครับ เย้ มา ตกกันเลย ดีกว่า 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 เอ๊ะ
นี่ จะมางามเลยนะ
ก็มันปูผ้าอยู่แล้ว ไปเป๋นหยัง
นี่ นี่ แล้วบอก นี่ไวฟ้า แต่ว่า นี่ไง เจอแล้ว นี่ไง นี่เลย ได้เขา ได้เขา ได้เขาเก่
หาอะไรลูก หาอะไรครับ หืม
นี่เจอแล้ว
เจอแล้ว
จับดี
อ่าฮะ อ่าฮะ เจอแล้ว โอเคไหมครับ อุ้ย ระวังหน้าตับนี่
ตัด ตัวเล็ก
อือหือ
แต่ตัวเล็กไปเลย
ครับ ครับ อุลตร้าแมน
ลอง
ทำเนาะ
อันน่ะ เอาอันน่ะ
จะบอกงามเลย
เอาได้ละ กั๋นน้ำ
ผี ผี
ผีอะไร ผีอะไร
ผี
ฮะ
แม่ ฮะ ผี
ผี อ๋อ
ตาเขา ตาเขาจุดเลย ได้ ได้
ระวัง ระวัง ระวังเหลี่ยมนี้ ระวังเหลี่ยมนี้ ระวังเหลี่ยมนี้ลูก ระวังเหลี่ยม เหลี่ยม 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 เดี๋ยวมันจะบาดเอา บาดมือเอา
ได้ เอา ได้
ตกนะเนี่ย อ่ะ ดูสิ ปีนป่ายดูสิ ชอบมาก ไม่ ไม่ ไม่ได้ลูก ลูก เดี๋ยวมันบาดเอา เดี๋ยวมันบาดเอา เดี๋ยวมันบาดเอาครับ เดี๋ยวมันบาดเอาลูก เดี๋ยวมันบาดเอา เออ เออ เดี๋ยวมันบาดเอา เดี๋ยวมันบาดเอาครับ เดี๋ยวมันบาดเอาครับ